วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ยังคงเป็นเสน่ห์ที่ทำหน้าที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้มาพักผ่อนที่เกาะสมุยปีละไม่ต่ำกว่า 2 ล้านคน การขยายตัวอย่างรวดเร็วของเกาะสมุย เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวเหล่านั้น จึงมีโรงแรมผุดขึ้นเป็นจำนวนมากตามมา กรีนโปรเจคได้ถูกนำมาใช้ในหลาย ๆ โรงแรม เพื่อช่วยในเรื่องการจัดการขยะ และสามารถช่วยลดรายจ่ายและสร้างรายได้ให้กับโรงแรมในทางอ้อมอีกด้วย
โครงการนี้เริ่มต้นมาประมาณเกือบ10 ปีแล้วนะครับ ประมาณสัก 8-9 ปี ตอนนั้นเนี่ยสมุยเองก็กำลังเริ่มประสบปัญหากับเกี่ยวกับขยะล้นเกาะนะครับ ตอนนั้นเราก็เลยคิดว่าเราเนี่ยเป็นโรงแรมที่เจ้าของเนี่ยก็เป็นคนสมุยนะครับ เราต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาโครงสร้างของขยะ พัฒนาโครงสร้างของเรื่องสิ่งแวดล้อมในสมุยนะครับ แล้วก็เริ่มต้นมาเนี่ยเรา มีการแบ่งแยก การดูแลนะครับในแต่ละส่วนของโรงแรมเนี่ยให้มีความชัดเจน เพื่อที่จะมีเป้าหมายหลักๆ อยู่ 4-5 ข้อในเรื่องของการลดขยะนะครับ แยกขยะ แล้วก็ลดเลิกการใช้ วัสดุที่อาจจะไม่ย่อยสลายตามธรรมชาติ นั้นการที่เราเป็นโรงแรมสีเขียวเนี่ยก็ทำให้เรามีจุดขายที่ค่อนข้างชัดเจนขึ้นในเรื่องของการเป็นเหมือน eco resort นะครับ เป็นโรงแรมที่มีความสนใจในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม พยายามสร้างขยะให้สมุยในน้อยที่สุดนะครับ หรือเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการที่พยายามขับเคลื่อนให้หลาย ๆ โรงแรมเนี่ยเป็นแบบนี้
แผนกแม่บ้านเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญของกรีนโปรเจค โดยเป็นแกนหลักในการคัดแยกขยะที่ได้จากการทำความสะอาดห้องพัก ขยะต่างๆ ได้ถูกแยกออกเป็นแต่ละประเภทเพื่อให้ง่ายต่อการจัดการ ขยะที่ถูกคัดแยกออกจะถูกนำมารวมกันเพื่อรอจำหน่ายและเป็นสวัสดิการให้กับพนักงาน
ส่วนแม่บ้านเขาก็แยกของแม่บ้านส่วนของบาร์เขาก็แยกมาก็มาเก็บที่นี่ ของพวกนี้จะมีพ่อค้ามารับซื้อเอามาเป็นสวัสดิการของพนักงาน
อาหารจำนวนมากถูกผลิตภายในครัวของโรงแรมในแต่ละวัน การคัดแยกเศษอาหารจากต้นทางช่วยให้สามารถนำเศษอาหารเหล่านั้นไปจัดการต่อได้อย่างสะดวก
สำหรับของในครัวนะคะ ก็จะมีการแยกขยะออกเป็นส่วนๆถังแรกก็คือเป็นข้าวนะคะ เป็นพวกผักสำหรับไปทำปุ๋ยในกองสวนเป็นกระบวนการต่อไปนะคะ อันที่2ก็จะเป็นกระดาษทิชชู่ อันที่3ก็จะเป็นถุงพลาสติกทั้งหมดนะคะ หนังสือพิมพ์ อลูมิเนียมฟอยล์ทั้งหมดก็คืออันนี้ทิ้งเทศบาลนะคะ เราไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกต่อไป อันนี้ก็จะเป็นเปลือกไข่ เปลือกไข่ก็จะนำไปบดทำเป็นปุ๋ยสำหรับคลุมต้นไม้ ขวดพลาสติก ขวดอลูมิเนียม กระป๋องโค้กกระป๋องแคนต่างๆนะคะ แล้วก็จะไปแยกเป็นส่วนๆ เพื่อที่จะขายให้กับทางที่เขามารับซื้อ แล้วก็เพื่อที่จะนำเงินนั้นเข้ามาหมุนเวียนใช้ในโครงการของ Green Project นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกมะพร้าวใบตองใบเตยต่างๆนะคะนำไปบดเข้าเครื่องบด แล้วก็นำมาหมักเป็นปุ๋ยอีกทีนึงค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก สับปะรดส้มโอมะนาว พวกเปลือกส้มต่างๆ ที่เป็นของเปรี้ยวนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำน้ำหมัก EM เพื่อที่จะใช้ในกองสวนต่อไปค่ะ
เศษอาหารที่ได้หลังจากการคัดแยกถูกนำมาแปรรูปเป็นปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ เพื่อใช้ในสวนครัวของโรงแรม
พวกขยะเปียกเอามาทำปุ๋ยหมักครับคลุกกับใบไม้บดใช้ได้เป็นปุ๋ยประมาณ 5-6 เดือน อย่างแปลงผัก เราก็เอาปุ๋ยหมักพวกนี้ไปลง มันก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี ดินก็ปรับสภาพดินได้ดี มันไม่แข็งเหมือนใส่เคมี ดินจะนุ่มจะดำ ไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยเคมี เราประหยัดลงเยอะ เปียกผลไม้ก็เอามาทำน้ำหมักชีวภาพ เราไปใส่ถังน้ำเสียอย่างนี้ มันก็ไม่มีกลิ่นมาก เราก็เอาไปใส่ในครัว ตามร่องน้ำตามอะไรที่น้ำมันขัง มันจะไม่มียุง เราก็ช่วยแยกขยะของโรงแรมนี่แหละครับ ไปช่วยเทศบาล คือเราอยากให้เกาะสมุยเนี่ยมันน่าอยู่ เราก็ช่วยมาตลอดครับ คือเราไม่ได้เอาไปทิ้งที่เทศบาลมาก ทิ้งประมาณ 10% นี่แหละ ส่วนมากเราก็กำจัดเอง ส่วนที่มันขายได้เราก็แยกไว้ขาย เพราะเป็นสวัสดิการของพนักงาน ก็ดีกว่าเอาไปทิ้ง
การจัดการขยะต้นทางและนำกลับมาใช้ใหม่ให้ได้มากที่สุด เป็นวิธีการที่สามารถลดค่าใช้จ่ายและสร้างรายได้ให้กับโรงแรม รวมไปถึงดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม หรือ Responsible Travel อีกทางหนึ่งด้วย